ตันทางวะลูก โอ้ย มันสิเลี้ยวไปทางดือเด้
<laughs> สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนแรงๆเนาะมื้อนี้กับแม่แบบอยู่ห้านก็บ่ได้ขายเครื่อง ปิดห้านคนก็บ่มาซื้อเครื่องอันเด้อก็เลยพากันมานาเนาะซึ่งเส้นทางตัวนี้ก็คือจะไปนาตูจอยตัวที่อู้มากางเต็นท์นอนอยู่เถียงนาตูจอยเนาะแต่ว่าอันนี้เราบ่ไปนาตูจอยเราจะไปนาเฮาเนาะไปนาน้องตุ๊กนาน้องกุ๊กกิ๊กเนาะแต่ว่าก่อนสิไปมันต้องมี
ไข่พี่ได้ลูกไข่ด้านนี้
ผู้หนักไว้
มันไม่ดิบเด้
เฮ็ดหัวใหม่ นี่ไม่สร้างไผ่ที่
โอ้ยจะเอาออกลายแท้
อ้าวย่านี่มีค้าบ่ได้
โอ้ย เอาทางลุ่มมันลงแล้วก็ลอดแล้วก็เลว
พอแล้ว ไปเข้ามา
ลายโพด
ก็อัดขึ้นสิยากันเด้อ
เอาบ่ยากเอา
เรียบร้อยไป
โอ้งามงามถือหูกันอีก
<laughs> ไปย่างไปนาบัดนี้ทุกคน ไปเบิ่งเข้าให้น้องตุ๊กว่าสิเป็นตาเข้าให้น้องตุ๊กเข้าให้กุ๊กกิ๊กว่าสิเป็นตาเกี้ยวแล้วบ่
ความ
ป้าทุกคนมาขอมสุกแล้วเด้อ
สุกดนแล้ว พอมาเดือนแล้วนี่ค่ะ สุกแล้ว มันจนสิหมดละ
แสบไปทุกคนไปเจอกันอยู่นา นี่ทุกคนตอนนี้อูกำลังย่างลงมา ทางเป็นอันนี้เป็นนาไอมาดนะทุกคนเป็นนาตะข้องเก่า ป้าไหนเข้ามันสู้เห็นไหม
งามเนาะ
งามเนาะ
ตอนแม่มาห้านอตอนนั้นคือว่า ไม่ว่ามีแต่มดทางอันนี้ มดงาม
แม่เกลียดป่าไปได้แท้
หึ
เกลียดตัวป่าไปได้ กุ๊กกี้มาเก็บป่ามันไม่เก็บเท่านี้นี่หว่า
บ่แม่น
ป่าน้อยป่านี่นะเห็นไหม
น้ำแห้งอันนั้นจะมาเก็บ
พุ่นมองพุ่นเก็บป้าเขากุ๊กกิ๊กเรื่องขนาด
เข้าให้บ่านั่น โอ้งาม
ป้าทุกคนเดี๋ยวทุกคนอยากเห็นภาพมุมสูงงามๆบ่
เบิ่งแม่ข้าวคงงามงาม
เนี่ย พุ่น เนาะ เมื่อยแม่ ป้าทุกคนอยากเห็นภาพมุมสูงงามๆกันบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
ต้นยางแม่กุ๊กกิ๊กแล้ว
อ๋อส่วนยางแม่ผักกูดแล้ว
มีทางข้ามอยู่ป่ะลูก
นี่ ที่พาทุกคนมาเก็บผักกูดเด้อ มาทุกคนมาเก็บผักกูด
โอ้ให้อัน สปีสกูทั้งงามมาแท้ว่าเนาะ
โอ้ว้าวคนเข้า นะก็กูงามเอาที่เอาว่าเข้าให้ เขาว่ากูจะไปรุด50เป่าคนที่ เนาะแม่เนาะ
โอ้
ฮะ
เห็นบอกห้องเมืองสมัยอัน พอตู้ซี่อย่างอยู่
ผู้ของเมืองรู้ ไป
มันชิกเจื้อนเลยนาง โอ้เห็ดแน่นหน้าขนาด โอ้เขาเจอละเอารถอีเต็นมานี่เด้
เออกับแม่เราบอก
อ้าว
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บผักกูดเนาะ
อันนี้ สิแม่น มันได้นี่มันบ่ออกได้นี่
แม่นแล้ว เราพาทุกคนมาเก็บผักกูด แต่นั้นเราเคยพาทุกคนมาเก็บแต่มืดมืด ตอนมากับตุ๊กตามากับโต้ยตอนโต้ยมา พากันเก็บผักกูดไปครัว
อยู่ใส่ลูก นางข้ามนี่ย่างไหวแม่ใส่เกือบเป๊ะแม่ยานมืน ก็พักกูดหรอบ่นี่นาง เก็บพอได้ครัวมืออื่นเด้อ โอ้ยาลีเพนี่งามแท้งามว่ะ
แม่น
โอ้ นางคำ บ่เห็นหนึ่งแม่ยอดเลย ใหญ่แท้ใหญ่ว่านี่
บ่เห็นเนี่ย
บ่เห็นว่ะ อุ้ย
แถวนี้เป็นป้าเขาพูดเก้าทุกคน
ผักกูด ลูกก็ได้อยู่วะยางวับวับ
มันบ่เห็นดิ
<laughs>
ฝนตกห้ากระเสาเลย มองนี่มองนี่ยืดได้ตุกพามา
มาคนดูแม่
นี่ทุกคนมาฮอดป้ามันละ นี่
ก็สิได้อยู่ป่ามันนี่
นี่แมนหมดระบบอีแม่บ่เห็นวะ นี่ทุกคน เห็นบ่ ป้าผักกูดหมดเลยนี่ อึบ คั่วกินแซ่บๆเด้ นี่ นี่ แม่ก็เก็บ
ยอดบ่ทันใหญ่เนาะ
แม่น นี่ เฮาแห้งเด็ดมันแห้งโป้งเลยนะแม่เนาะ
แม่น
คันเฮาบ่เด็ดมันก็บ่โป้ง
อันผู้ใดย่านทางแล้วอย่ามาเด้อ
เออแถวนี้มีทากเลยทุกคนหลายอีก
แต่แม่จันนี่บ่ย่านทางกับสิ่ง
ยานอันเดียวยานบง
ย่านบง
โอ้ นี่ทุกคนป้าแม่ไทยพี่นะแม่ พุ่นก็ไล่บ่
เออ แม่เก็บรถแม่ก็เห็นอยู่
นี่ โอ้โห
คำว่าบงโตน้อยแม่ก็ย่านตัวใหญ่ก็ย่าน
นี่โอ้โห หลายหลาย
คำว่าสิ่งนี่ ตัวใหญ่ก็บ่ย่านตัวน้อยก็บ่ย่าน
ปิงเยอะกับยานน้อยกับยาน <laughs> ป้าทุกคน คือมาไล่แท้ นี่ นี่ โอ้โห นี่แม่นหมดทุกคนนี่นะ เห็นไหมเห็นไหม ผักธรรมชาติอีหลีเลยนี่
โควิดก็มาเก็บผักเก็บนี่ขึ้นแล้ว
เออ คุณนะแม่
เออ นี่ก็ไล่เด้ลูก
แม่น่ะ
เออ แม่ก็เก็บนี่
นี่ทุกคน เบื้องนี้อีกวันนี้ หุ่น นี่ นี่
อุ้ยไปตลาดมันนึง
5,000เอ้ยมา2,000
2,000แม่ก็ซื้อ
เออเราต้องเข้าใจคนเข้าไปเก็บได้สัวสิใดเนาะ
แม่บ่ทันได้มาเก็บแม่ก็ซื้อกิน
อืม ลวกกับป่นกะแซ่บ
ยังปลาแห้งอยู่ค่ะ
นี่ คุณทุกคน
โอ้นาง
ฮะ
ซุ่มมันใหญ่แล้วมันก็ยอดใหญ่ซุ่มอย่างน้อยมันก็ยอดน้อย
เออ
แม่นบ่
แม่นแล้ว อ่ะ จับดู
อ่า
นี่
เข้าท่งเหรอ
ยังขึ้นก่อนดู
ฮะ อันเด้อ
เขาโทงมาอ่ะ
ใส่ท่งแม่ กำบ่พุ่มมาเด้
ไม่ไล่แถวว่าคุณ
มาละเก็บเอามันหมดนี่
นี่ไปคุณอีกแม่นี่ เนี่ยพายทุกคนไปเก็บทางนี้เขาค่อยเข้าอีกทางนั้น นี่
เก็บเอามันหมดเฮามา
นี่ ดูทุกคนเบิ่งยอตีตุยสะทีเห็นบ่ กู นี่
ป้าดาวยากก็เอาให้ป้าดาวกินน้ำ
ปราวีวะ นี่
มาบ่เสียเที่ยว
เสียนี่ ว้าวคั่วใส่ซีนหมูสามชั้นกับแซ่บเลย แต่เป็นอันเดียววะเป็นคนที่มักกินคันคั่วผักกับคั่วผักบ่ต้องใส่ซีน
แบบรสชาติของผักรุ่นบ่
เออ
ใส่ซีนแล้วมันเป็นรสนึง
นี่
แต่ลูกชายห้ามโตนนะแม่น ต้องมีซีน
โอ้แม่เด้อก็ ฮะแห้งเก็บแล้วแห้งไล่ มันสุดๆเลย
เก็บผักกูดเก็บไปแล้วยังไม่หา
ป้า คุณ แม่ว่าแม่ คุณน่ะ คุณยอดนี่อีแม่เห็นบ่นี่
แม่บ่เห็นก่อนนะ
เน่
กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละแม่เก็บผักนี่
เซ็ยอมมึงดู <laughs> ทุกคน ยางไม่หมดนะนี่ เป็นต้นอันนี้เนาะ ทางในพี่แม่ ลายขนาด
เวลามีกระโบกเข้าไปเด้อ
เออแม่บุเข้ามาย้อนแม่บุมีเกิบมาทุกคน แม่หาไปซื้อเกิบโบกอีกอันนึงอะแม่
เออเขาเปิดทางไป
เปิดทาง
ไปป้าไปดงเพื่องงแง้ว
เคี้ยวกระปอม นี่ สวยงามมากๆเลย นี่ นี่ เก็บให้มันมืดแม่ว่าได้มาแล้วนะไม่ให้มันเลือ แสดงว่าก็มีคนมาเก็บอยู่ด้วยนี่ คือสิแม่อีนางตุก นะแม่เนาะ นี่ นี่ โอ้ยลายดิ คุณ อุ่น อุ่นอีแม่ก็ได้ไล่บ่ นี่ทุกคน
โคตรลาย
หลายขนาดนั้นนะ
สิเต็มท้องอะไรบ่แม่นว่าอยู่แต่นี้ได้
เตรียมธงละ นี่เอามาเบิ้งธงอีแม่เอาธงมากัน พี่น่ะ ทุกคนเบิ้ง
<laughs> โอ้ แม่
สิเอาใส่ คุณน่า
เต็มท้องจังเมือ
เต็มธงเมื่อเนาะวันนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ทันเมื่อเทื่อทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเข้านาน้องตุกเอ้ยเข้าให้น้องตุกเนาะกับเข้าให้น้องกุ๊กกิ๊กว่าสิงามซั่นเด้อเดี๋ยวสิเอาภาพโดรนงามๆมาฝากเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย นี่มาฮอดเฮือนได้ผักหลาย โอ้ หลายขนาด
ไม่ไล่บ่
นี่ ได้หลาย
โอ้ย ยากับคนมาเปียกแล้ว
งามขนาดทุกคนพุ่น เฮ็ดอันใดกินได้หลายมื้อเลยนี่
เอาใส่ตู้เย็นเนาะ
ใส่ตู้เย็นไว้
คั่วบ่
คั่วมื้อนี้วะ
กับข้าวเจ้าป่ะ
เออคั่ว
บ่ได้ป้าข้าวได้นี่
งามบ่แท้ว่าพุ่น
พอดีสิเป็นสูตรข้าวเจ้าอยู่เด้
พุ่น โอ้เลิศ เนี่ย มื้อเช้านี้ แม่เสียหญ้าประมาณนั้นมาได้ค่านี้เนาะอีกหน่อยหนึงก็แล้ว แต่ว่าฝนตกมาก่อนก็เลยแบบยังบ่แล้ว ตอนนี้ก็คือ อู้แม่ผักออกแล้วแม่ ผักบงออกแล้วนี่ ส่วนนั้นเราก็สิเอาผักที่แบบว่าไปเอานำแม่เต้ามาบ่งใส่เนาะ ตอนนี้กับมื้อนี้อู้ก็ไปเก็บผักไปบินโดรนเอาภาพบรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนามาฝากทุกคนเนาะแล้วก็ไปเก็บผักกูดได้หลายตามที่ให้ทุกคนเบิ่งเมื่อกี้นี่แหละแล้วก็ <laughs> ช่วงนี้ก็คืออยู่แต่บ้านอยู่แต่ซ่องเนาะบ่ได้ไปไสเนาะแม่จันก็อยู่พุ่นเดี๋ยวมื้ออื่นก็ ตอนแรกมื้ออื่นก็น่าจะเสียหญ้าแล้วแล้วเนาะแล้วก็เกียมขุดขุมปลูกผักเดี๋ยวต้องไปซื้อเบี้ยผักอีกก่อน แล้วก็สิมีหลายผักที่ปลูกอยู่เนาะอีกประมาณอู้คาดเดาให้ว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนปลายเนาะถึงจะสามารถแบบว่าเก็บผักกินได้ผักถึงสิงามได้เนาะ <laughs> ใช้เวลาโดนเติบอยู่เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็คือมื้อนี้ก็บ่ได้ไปใส่เนาะอยู่เฮือนหมดมื้อเครื่องก็บ่ได้ขาย แล้วก็หลังจากนั้นเรากับสองแม่ลูกเราก็ไปนาไปเก็บผักหักไปเก็บผักเนาะนอบ่ได้หัก กะในคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนสิมักคลิปที่อู่ถ่ายมาฝากทุกคนเนาะหวังว่าทุกคนจะติดตามอู่แบบนี้ตลอดไปเนาะอู่กะกับแม่จันกะสิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ทุกคนเบิ่งช่วงกักตัวอยู่บ้านนี่เนาะกะ EP นี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้เด้อบ๊ายบาย